พาคุณผู้ชมไปดูครับต้องบอกว่าภาพนี้ต้องเรียกว่ามีลูกดี
ครับ
เป็นลาภอันประเสริฐหนูน้อยคนนี้อนุบาล1กำลังจะขึ้นอนุบาล2ครับโอ้หอบเอากระปุกออมสินหมีสีน้ำตาลเนี่ยไปโรงเรียนฮะ แบกไปทำไมลูก ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่จ่ายค่าเทอมครับ
ฮะเด็กอนุบาลจ่ายค่าเทอมเอง
จ่ายค่าเทอมเองเปิดกระปุกออกมาถามว่ามีอยู่เท่าไหร่ค่าเทอมเนี่ยหมื่นกว่าบาท มีอยู่ไม่กี่สิบบาทอะ
ครับ
แต่โอ้โหชื่นชมในน้ำใจจริงๆลูกเอ้ยเนี่ยคุณผู้ชมครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเด็กน้อยคนนี้น้องอิคคิวครับคุณผู้ชมครับเด็กชายจิตติพัฒน์ไพบูลย์วิเชียร
น่ารัก
นักเรียนชั้นอนุบาล1กำลังจะขึ้นอนุบาล2หิ้วกระปุกออมสินมาเลยตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลมาช่วยจ่ายค่าเทอมคือทันทีที่มาถึงคุณครูที่เขาทำหน้าที่รับจ่ายค่าเทอมเนี่ยนะฮะพอมาเจอหน้าคุณครูปุ๊บ น้องอิคคิวยกกระปุกออมสินให้เลยครับที่ตนเองในสะสมมาทั้งหมดแกะออกมา70 บาทครับ มอบให้กับคุณครูโอ้โหคุณครูแบบยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ
แต่อย่าลืมนะคุณผู้ชม70 บาทอาจจะดูไม่เยอะนะแต่นี่เด็กอนุบาลนะ
ครับ อนุบาล1นะ
และอนุบาลเก็บตังค์ได้70 บาทไม่ง่ายนะผมว่า
ครับ เนี่ยฮะสร้างความน่ารักน่าเอ็นดูให้กับคุณครูอย่างมากเลยครับทีนี้ก็ไปสอบถามว่า การจ่ายค่าเทอมของโรงเรียนที่นี่เนี่ยนะฮะโรงเรียนอนุบาลประชาราษฎร์ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกคือค่าเทอมเนี่ยก็ประมาณสักกว่า10,000 บาทคุณพ่อคุณแม่ของน้องอิคคิวเนี่ยจ่ายไปแล้ว แต่ทีเนี้ยตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยคุยกันเรื่องค่าเทอมเนี่ยคุณผู้ชม เห็นน้องอิคคิวบอกอยากจะเอาเงินไปช่วยจังเลย
ครับ
เอาเงินไปช่วยจ่ายที่สะสมมาไปช่วยจ่ายค่าเทอมผู้ปกครองก็ต้องยอมฮะอนุญาตให้หอบหิ้วเอากระปุกออมสินมาด้วยคุณพ่อคุณแม่บอกว่าแบบนี้เป็นเรื่องดีเพราะว่าสร้างวินัยสร้างแรงบันดาลใจในการออมเงินให้กับอิคคิวอีกด้วยครับ
ครับ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าชื่นชมไม่แพ้กันครับคุณผู้ชมเป็นผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่โพสต์คลิปเขียนข้อความบอกว่าน้องป.1 เก็บเงินใส่ตู้เซฟน้อยมาซื้อทองให้คุณแม่ คือร้านนี้เนี่ย เขาบอกว่าทำคอนเทนต์มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคือจะมีเด็กที่เก็บตังค์แล้วก็มาซื้อทองให้แล้วหลายคนมาเห็นว่าร้านนี้เขารับไงที่สำคัญคือเขารับเหรียญ
ครับ อืม
คือคุณจะเก็บเหรียญเก็บเล็กผสมน้อยเท่าไหร่เขารับหมด
อืม
ก็เลยจะมีแบบเด็กๆอย่างนี้แหละที่เก็บตังค์มาเองมาซื้อทองให้คุณแม่เช่นเดียวกับหนูน้อยคนนี้น้องป.1 เอามาเป็นแบบตู้เซฟที่ต้องมีการแบบกดรหัสสแกนลายนิ้วมือด้วยนะ
ครับ
ทางร้านก็ชื่นชมนะครับที่น้องเนี่ยเก็บหอมรอมริบแล้วก็เอาตังค์ที่มีเหรียญคละจำนวนเหรียญบาทเหรียญ2 บาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทมาซื้อทองให้คุณแม่แล้วอย่างที่เห็นนะเจ้าตัวก็ดูเขินๆนะมาร้านทองอ่ะ
อืม ครับ
ยังเด็กอยู่เลยป.1 บอกเจ้าของร้านเอาแหวนวงนี้เนี่ยยิ้มจ้ะ
เนี่ยยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่
คือน้องตั้งใจครับอยากจะเก็บเงินมาซื้อทองให้คุณแม่
ครับ
คุณแม่เองก็ยิ้มนะฮะถึงแม้ว่าแมสจะปิดอยู่นะ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
สแกนนิ้ว
เออเจ๋งอ่ะ
เดี๋ยวนี้ตู้เซฟก็
เอาเขามีอย่างงี้
ของเด็กๆนะทันสมัยนะ
สมัยเรานี่ไม่มีหรอกนะ
ครับกระปุกหมูอย่างเดียวของเรา
<laughs> กระปุกปูน
แต่อันนี้เนี่ยน้องพอซื้อเสร็จก็ happy นะครับทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเขาบอกคุณแม่บางช่วงน้ำตาคลอเลยนะ
อืม
เพราะซึ้งใจที่ลูกชายอ่ะเก็บเงินเก่งมาก
ครับ
คือจะเก็บเงินจากญาติผู้ใหญ่ที่เอามาให้บ้างเงินแบบค่าขนมที่เหลือจากการไปโรงเรียนทุกวันบ้างมาหยอดทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้พอคลิปนี้ถูกโพสต์ไปนะครับหลายคนเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยชื่นชมหนูน้อยคนนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่านี่แหละมีลูกดีในยุคนี้เหมือนได้ลาภอันประเสริฐครับ
โอ้จริงๆอ่ะ